กดล้างนะคะ กดล้าง ก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาน้องลินก็ให้ทุกคนแหมแหมอยากให้พวกพี่ๆเข้ามาหาตอนนี้ก็บอกคือ <laughs> ใช่แล้วนะคะ ใช่แล้วนะคะ มาเด้อมาเด้อใครอยากได้ประแจเขามาเอาเด้อ <laughs> น้องบ่าวหายแล้วหรือนะคะ น้องบ่าวเป็นอย่างไรบ้าง น้องบ่าวน้องบ่าวจากพี่ยุพินนะคะ นะคะ พี่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ใครนะคะ ใครใครใครช่างไปเอาประแจออกนะคะ ตีมือเลยนะคะ ตีเลยตีเลย ตีเลยตีเลยนะคะ ยังไม่หายครับ โดนไปหนึ่งเข็ม อ้าว จัดไปหนึ่งเข็มเหรอ ตายแล้วน้องบ่าวโดนจัดไปหนึ่งเข็ม แสบจริงๆ <laughs> จริงๆเลยนะคะ จริงๆเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ งืดหลายกันยังวะมือบอลนะคะ มือบอลนะคะ <laughs> มือบอลเลยนะคะ ข้าไม่บังอาจย่านบ่าวตุ้ย <laughs> ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มี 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 ไม่มีค่ะ ท่านฉี่ไม่มีเลยนะคะ ไม่มี ไม่มี <laughs> น้องบ่าวเป็นอะไรนะฮะ ฮะ พี่ยุพินถาม น้องบ่าวนะคะ น้องบ่าวเป็นจังหวัดนะคะ สวัสดีพี่อาพรดีครับนะคะ ทานข้าวทานยานะ น้องบ่าวพักผ่อนเยอะๆนะคะ การบงการบ้านก็งดบ้างนะคะ น้องไม่ต้องส่งบ่อยก็ได้นะคะ คุณครูเขาไม่ตรวจแล้วช่วงนี้นะคะ คุณครูไม่ตรวจฝนตกไม่เป็นไรค่ะ พี่พินสวัสดีครับนะคะ จากน้องบ่าวนะคะ พี่เทพบอกว่าน้องดินกินป๊อปคอร์นไปเลยนะคะ ตอนนี้หนูให้พี่ไปอยู่นัม number one แล้วพี่พี่ยุพินหนูเอาพี่ขึ้นแท่นไว้แล้ว พี่พี่อาพรบอกว่าเยี่ยมเลย ติดโคครับ โอ้ติดโคอยู่ใช่ไหม เข้ามาไม่ได้ใช่ไหม เอาจริงๆน้องบ่าว สายพันธุ์อะไรน่ะ ฮะ สายพันธุ์อะไร อ้าวน้องบ่าว <laughs> ดูแลตัวเองนะคะ น้องบ่าวนะคะ จากพี่ยุพินนะคะ พี่เทพบอกว่าเอาไปเลยนะคะ number one นะคะ ขอบคุณค่ะ หายไวๆเด้อ น้องบ่าวหายไวๆนะครับ ขอบคุณครับ ดูแลตัวเองนะคะ ทักทายสบายดีทุกบ้านนะครับ พิมพ์ไม่ทันแน่ๆ มาเพียบเลยวันนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่สาคร พี่สาครสบายดีแล้วเนาะ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมพี่นะคะ ขอให้หายวันหายคืนนะคะ ดูแลสุขภาพเนาะ <coughs> ฟาดเคราะห์แล้วต่อไปนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ดื่มน้ำมากๆนะน้องบ่าว ใช่นะคะ ช่วงนี้เนาะอากาศแปรปรวนนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆไว้แล้วก็กินน้ำก่อนค่ะ <laughs> ไว้แล้วก็ดื่มน้ำก่อนนะคะ <laughs> ผมดื่มน้ำมะนาวจะหมดแล้วครับพี่ยุพินสงสัยมะนาวต้นนั้นละมั้งพี่ยุพิน ต้มน้ำขิงดื่ม ครับดีขึ้นแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ด้วยความยินดีค่ะเดี๋ยววันที่วันพระน้องลินก็จะไปบวชอีกนะคะไปถือศีลอีกเนาะก็เดี๋ยวพี่ๆก็เข้ามาชม คลิปชมไลฟ์น้องลินแล้วก็พิมพ์อนุโมทนาสาธุบุญรับบุญด้วยกันนะคะน้องลินก็จะแผ่ให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะที่อยู่ใน YouTube ช่องของน้องรินนะคะ ต้มน้ำขิงดื่มนะน้องบาวนะคะ อ่ามะนาวกับน้ำผึ้งก็ได้ เอานั่นเลย มะนาวกับน้ำผึ้งนะคะ ได้น้องบ่าวครับผมดูแลสุขภาพเด้อนะคะ ดูแลดูแลนะคะดูแลกันนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆเป็นน้ำอุ่นจะดีนะคะเป็นน้ำอุ่นจะดีมากเลยนะคะขอบคุณหัวใจกอดๆจากพี่สาวนะคะขอบคุณขอบคุณนะจ๊ะ น้องสาวไปไหนพี่เอน้องบ่าว เรียกน้องสาวมาเอาประแจเร็ว <laughs> เรียกน้องสาวเข้ามาเอาประแจเร็ว ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะตอนแรกมีคนหนึ่งเป็นก่อนคนที่สองผมคนหนึ่งคือใครอะ ฮะ คนที่หนึ่งคือใครอะแล้วเราเป็นคนที่สองอะ <laughs> อธิษฐานนะเห็นไหมนะอธิษฐานเอานะพี่ยุพินให้ลูกแก้ววิเศษมาแล้ว นะเห็นไหมพี่เทพก็บอกว่าอธิษฐานได้แล้วก็ไปเที่ยวรอบโลกเลยนะ